ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี สวัสดีครับ พบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ คุณผู้ฟังครับใน อี พี นี้ครับผมอยากจะมาเปิดคลาสสอนศิลปะสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ศิลปะแบบขีดเขียนวาดรูปนะครับ แต่อยากจะสอนศิลปะในการเถียงกับหัวหน้าครับ อ่าหลายท่าน อาจจะรู้สึกว่าอืม การเถียงกับหัวหน้าไปเนี่ยมันคือการหาเรื่องให้ตัวเองชัดๆใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย the art of argument นะครับหรือศิลปะในการโต้เถียงเนี่ย ผมถือว่าเป็นศิลปะชั้นสูงขั้นหนึ่งเลยนะครับ ชั้นสูงไม่ได้แปลว่าโอ้โหเป็นชนชั้นสูงต้องเรียนมาสูงหรือว่าต้องอยู่ในตำแหน่งสูงๆไม่ใช่นะครับแต่ผมคิดว่ามันเป็นศิลปะที่เราจะต้องใช้สตินะครับบวกกับประสบการณ์นะครับแล้วก็ความละเมียดละไมพอสมควรเพราะว่า สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าหัวหน้าเนี่ยนะครับ จะบอกว่าเขามีบุญคุณประหนึ่งบุพการีเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะครับ แต่ว่าจะเป็นเรียกว่าสนิทถึงขนาดที่ว่าเราจะ เอ่อพูดคุยเล่นเหมือนเพื่อนกันมันก็ไม่ใช่อีกนะครับ เป็นสปีชีส์หนึ่งที่ เราเองก็ต้องเกรงใจมากๆด้วย แล้วบังเอิญบังเอิญเขาก็มีอิทธิพลอย่างยิ่งนะครับ ต่อการดำรงชีวิตของเรา บังเอิญวันไหนเนี่ยไปแหมจังหวะไม่ดีเข้าผิดจังหวะเนี่ยโอ้โหวันนั้นก็ งานเข้าทั้งวัน หรืออาจจะงานเข้าทั้งเดือนทั้งไตรมาสทั้งปีเลยก็ได้ใช่ไหมครับ พูดมาขึ้นมาแบบนี้เนี่ยคุณผู้ฟังก็คงนึกถึงหัวหน้าของตัวเองละ ทีนี้เวลาที่เราอยากจะ เถียงกับหัวหน้าเนี่ยก็ต้องดูต้นเหตุของมันก่อนครับว่าเรื่องที่เราจะเถียงเนี่ยมันคือเรื่องอะไรนะครับ ผมอยากจะอย่างนี้ก่อนนะครับอย่างที่หนึ่งเลยนะครับสำคัญที่สุด เวลาที่มันมีประเด็นอะไรบางอย่างครับ และเราอยากจะโต้เถียง อย่างแรกนะครับ อย่าเพิ่งตัดสินครับ Don't judge ครับอย่าเพิ่งตัดสินว่าหัวหน้าผิดแน่นอนหรือสิ่งที่คุณคิดเนี่ยถูกแน่นอน เพราะว่า ใน issue หนึ่ง issue ครับแล้วก็ในหนึ่งองค์กรเนี่ย รับประกันได้ว่าไม่มีใครล่ะครับที่จะมองได้ครบรอบด้านในเวลาอันสั้นด้วยตัวคนเดียว บางครั้งเราเองมั่นใจเราทำโปรเจกต์นี้อยู่ทำมานานกว่า มั่นใจว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แน่ๆแต่หัวหน้าเนี่ยทำอีกแบบหนึ่งอาจจะตรงข้ามกับเราเลย เราบังเอิญเผลอไป judge นะครับไปตัดสินแล้วว่าเฮ้ยมันผิดแน่ๆ ต้องห้ามปรามต้อง เถียงกับพี่เขาเพราะว่าเรารักองค์กร นะครับไม่ว่าจะสาเหตุด้วยอะไรก็ตามรักองค์กรหรือว่าสอง สาม สี่ ห้าแล้วแต่สาเหตุนะครับ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินครับ ว่าสิ่งนั้นผิดหรือถูกเพราะว่ามันจะทำให้เวลาคุณโต้เถียงหลังจากนั้นไปครับ มันจะมี bias แล้วครับ หูเราจะเริ่มดับปากเราจะทำงานมากกว่า ซึ่งไม่ใช่วิธีการโต้เถียงที่ดีเลยครับ อันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองนะครับ เน้นคำนำหน้าให้ดีครับ คำว่าเน้นคำนำหน้าให้ดีเนี่ย มันเป็นศิลปะชนิดหนึ่งในการที่จะค่อยๆนำเสนอไอเดียของเรานะครับ ขออนุญาตเรียนนำเสนอแบบนี้อ่านะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆโพล่งออกไปเลย ที่พี่คิดเนี่ยหนูเคยทำมาแล้วนะ ทำแล้วพังมีปัญหาอ๋อคุณลองคิดดูสิ ถ้าเปลี่ยนอีกแบบนึงนะครับ ขออนุญาตเรียนนำเสนอแบบนี้ หนูเคยได้ยินไอเดียประมาณนี้นะ แล้วก็ก่อนหน้านี้อันเนี้ยที่พี่เคยที่พี่กำลังจะเอาไปทำเนี่ย หนูเคยทำมาก่อนแล้ว และพบว่าเคยมีปัญหาแบบนี้ ก็เลยอยากกราบเรียนแบบนี้ค่ะว่าตึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ไป หาคำนำหน้าให้เราครับ มันจะเป็นเหมือนเวลาเราเขียนจดหมายนะครับ มันจะมีเรื่องเรียนนะฮะ แล้วก็ กล่าวถึงที่มา นึกออกไหมฮะ มันจะค่อยๆ คลี่หูคนฟังออกทีละนิด อย่าลืมนะครับ ย้อนกลับไปประโยคแรกที่ผมบอกว่ามันเป็นศิลปะชั้นสูงนะครับ ชั้นสูงไม่ได้แปลว่ามันต้องประดิษฐ์ประดอยจะต้องโอ้โหจบสูงนะครับ แต่นี่แหละครับ มันคือการต้องค่อยๆ คลี่หูออกครับ คนเป็นหัวหน้าเนี่ยครับ ส่วนใหญ่ครับ เยอะเลยครับ ผมก็เป็นครับ ด้วยความบังเอิญ หูดับครับ หลายครั้งหูดับ เพราะว่าอะไรครับ เราเรามั่นใจว่าไอ้เรื่องนี้เราตัดเราคิดมาดีแล้ว แล้วเราก็จะตัดสินใจทำ เวลาที่มีคนมาค้านเนี่ย อืม ถ้าเรื่องนั้นเนี่ยมันบังเอิญว่าเก็บข้อมูลมามั่นใจในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย หูมันจะยิ่งดับมากขึ้นเรื่อยๆครับ ใครจะมาคลี่หูหูออกเนี่ยมันยิ่งยาก เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆครับนะฮะ don't judge นะครับ อย่างที่สองมีคำนำหน้า อย่างที่สามครับ ประเมินนะครับ ว่าความเสี่ยงของสิ่งที่เรานำเสนอไปเนี่ย มันจะส่งผลกระทบอะไรกับใครบ้างนะครับ การประเมินที่ดีครับ <coughs> เราต้องประเมินก่อนว่าถ้าเรานำเสนอเรื่องนี้ไปเนี่ย แผนกที่อาจจะต้องเดือดร้อนมีใครไหม ตัวหัวหน้าเองเขาจะต้องได้รับผลกระทบกับเรื่องที่ เอ่อ เขาไม่ได้คาดคิดหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราต้องมี การ ประเมินความเสี่ยงตรงนี้เอาไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ ก่อนที่เราจะพูดอะไรไปครับ ถ้าเราอยู่ดีโพล่งออกไปเลยครับ ถ้าทำแบบนี้หนูบอกให้ทำหนูเสนอว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ดีกว่า แผนกอีกแผนกหนึ่งนั่งอยู่อ้าวอยู่ดีๆโยนมาให้แผนกฉันต้องรับงานด้วยยังไม่เคยยังไม่เคยมาบอกอะไรฉันเลย แบบนี้นะครับ หัวหน้าจะมีแนวร่วม ของเขาเพิ่มขึ้นที่จะมาค้านกับคุณอีก คุณยิ่งเถียงได้ลำบากขึ้น จากจะต้องเถียงกับหัวหน้าต้องไปเถียงอีกแผนกนึงอีก พอเห็นภาพไหมฮะ พอนึกภาพออกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องประเมินความเสี่ยงด้วยว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราจะนำเสนอจะเถียงไปเนี่ยมันไปกระทบกับคนอื่นด้วยหรือเปล่า มันไปเพิ่มงานให้เขาไหม หรือมันไปทำให้หัวหน้าเนี่ยมันต้องลำบากมากขึ้นไหม ไม่ได้แปลว่าถ้ามันกระทบไม่พูดนะครับ แต่เราก็ต้องมีวิธีฮะ อ่ะถ้าเกิดมันจะไปกระทบกับแผนกอื่น อาจจะต้องใช้วิธีไปล็อบบี้ข้างนอกก่อนไหมนะถ้าเรารู้ก่อนว่าเราจะพูดเรื่องนี้ หรือคุยในห้องก็เอ่ยขึ้นมาเลย เออ ถ้าจะขออนุญาตว่าเนี่ยจะรบกวนทางแผนกพี่คนนี้เนี่ยช่วยตรงนี้ขึ้นมาได้ไหม เพราะว่าอันเนี้ยไม่ได้อยู่ในสโคป หรือว่าถ้าพี่อยากจะให้หนูไปช่วยตรงนี้หนูยินดีเลยนะ เพราะว่าหนูอยากจะให้โปรเจกต์เนี้ยมันสำเร็จออกมาจริงๆ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ข้อข้อที่สาม ข้อที่สี่ครับ ต้อง นำเสนอสิ่งที่มัน align ไปกับ เป้าประสงค์โดยรวมของทีมเป็นสำคัญ เพราะว่า ถ้าเราเอาเป้าประสงค์ของตัวเราเป็นสำคัญนะครับเราจะไม่มีแนวร่วมครับ ดีไม่ดีเวลาเรานำเสนอไอเดียออกไปเนี่ยหัวหน้ากลับจะมองว่าอ้าวนี่นั่งกอด เค พี ไอ ตัวเองหรือเปล่ากลายเป็นอันตรายไปซะอีกทั้งๆที่เราหวังดี เพราะฉะนั้นต้องพยายาม refer ครับอ้างถึง goal นะครับเป้าหมายโดยรวมของทีมหรือขององค์กรเป็นหลักทีมหมายถึงทีมทั้งหมดทั้งมวลนะฮะไม่ใช่ทีมคุณเป็นหลักนะครับ goal เป้าหมายโดยรวมขององค์กร vision mission ต่างๆหรือโปรเจกต์อะไรก็ว่าไปนะครับ ต้องเอาตรงนั้นอะมาเป็นจะเรียกว่าเป็นตัวพิงหลังเอาไว้นะครับว่าอันนี้ direction ของเราของโปรเจกต์นี้เนี่ยเราต้องการทำเพื่อที่จะไป take market share ถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเนี้ยที่เรากำลังจะทำเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไป take market share จึงอยากนำเสนอแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าสิ่งที่หัวหน้าพูดขึ้นมา มันเอ่อไม่ดีนะคะแต่หนูอยากจะนำเสนออีกทางหนึ่งให้เป็นทางเลือกละกันค่ะอ่าแบบนี้เป็นต้นซึ่ง ไอการที่เราพิงหลังไว้ครับว่าเฮ้ย เป้าหมายโดยรวมขององค์กรเนี่ยมันยังไม่หลุดนะมันจะทำให้เราเนี่ย ไม่อันตรายเรียกว่าไม่ยืนเดี่ยวฮะเวลาไปยืนเดี่ยวและซัดเนี่ยนะครับใครซัดโป้งหงายหลังกลับมาเนี่ยนะฮะไม่มีเป้าหมายขององค์กรพิงหลังเอาไว้เซแล้วเซเลยล้มเลยนะครับคนอื่นก็จะเข้าใจว่าโอ้ไอ้ที่เราเถียงเถียงเนี่ย เถียงไปเพื่ออะไรผลประโยชน์เนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนนะครับอันนี้ข้อต่อมานะครับ แล้วก็ข้อที่ห้านะครับเป็นสำคัญเลยครับอันนี้ผมคิดว่า ไม่ต้องบอกก็น่าจะต้องรู้ได้ด้วยสามัญสำนึกของทุกคนแน่นอนนะครับนั่นก็คือเรื่องของคำว่ากาลเทศะครับ กาละคือเวลานะครับ เทศะคือสถานที่ เวลานั้นเป็นเวลาที่สมควรพูดไหม นะฮะพูดแล้วได้ประโยชน์ไหมผู้ฟังได้ประโยชน์หรือเปล่าเป็นประโยชน์กับตัวเราเองในฐานะผู้พูดไหมนะครับเป็นประโยชน์กับผู้อื่นที่อยู่ในสถานที่นั้นหรือเปล่านะครับแล้วก็สถานที่ครับสถานที่นั้นเหมาะสมกับการพูดหรือไม่นะครับอยู่ในที่โล่งแจ้งผู้คนคนอื่นได้ยินหรือไม่นะครับเป็นที่ที่สุ่มเสี่ยงหรือไม่เหมาะสมหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราต้องพิจารณาตรงนี้ให้ดีนะครับบางทีเนี่ย นะฮะไปพูดเถียงกับหัวหน้า เวลาที่อยู่ท่ามกลางเรียกว่าลูกน้องเยอะๆคือ คนเราเนี่ยนะครับไม่ใช่พระอรหันต์นะฮะ จะไปคาด คิดว่าหัวหน้าเนี่ยโอ้ยเขาต้องถ้าเรานำเสนอสิ่งที่ดีไปเนี่ยยังไงเขาก็ต้องรับได้อย่าลืมนะครับคุณไปพูดบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เลือกใช้คำพูดได้เหมาะสมดีตรงเป๊ะๆได้ตลอดเวลาด้วยความที่เราไม่ได้เป็นนักพูดมาตั้งแต่เกิดเนี่ยนะฮะ บางคำเนี่ยไปพูดแล้วไปฉีกหน้าเขากลางเอ่อเรียกว่าหมู่มวลประชาเอ่อเรียกว่าประชาทีมงานของหัวหน้าเนี่ย โอ้โห จากเอ่อเรียกว่าทำคุณคุณจะบูชาโทษขนาดหนักเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงกาลเทศะให้มากหาช่วงเวลาที่เหมาะสมถ้าดูช่วงเวลาไม่มี ในที่ประชุมแล้วเอ๊ะดูแล้วอยากจะค้านเอ๊ะจังหวะไม่เหมาะเลยถ้ายกมือพูดตอนนี้กลัวหัวหน้าจะอะไรหรือเปล่าแต่ก็ไม่ควรจะคิดมากไปนะครับถ้าในที่ประชุมหัวหน้าบอกเฮ้ยใครไม่เห็นด้วยขอยกมือเลยเราก็ควรจะยกมือพูดตอนนั้นเลย ถ้าเขาบอกให้ยกมือพูดแล้วไม่พูดดันไปเคาะประตูพูดกับหัวหน้าทีหลังอย่างเงี้ยหัวหน้าก็อาจจะมองเราไม่ดีก็ได้นะครับว่าเอ้ยแล้วทำไมตอนที่บอกให้ยกมือพูดดันไม่พูดใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดหัวหน้าปุ๊บเอ้ยมั่นใจสรุปจบเรียบร้อยแล้วปั๊บอ่ะเราไม่อยากที่จะต่อประเด็นอยู่ดีๆยกมือขึ้นมาให้มันจะต้องเสียเวลาก็ไปเคาะประตูหัวหน้าห้องหัวหน้านะครับแล้วก็บอกเออหนูไม่สบายใจอยากจะขออนุญาตจริงๆค่ะก็ไล่ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสี่ที่ผมบอกไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้เลยครับว่าเออ don't judge นะนะครับเนี่ยไล่มานะครับ แล้วก็บอก อสิ่งที่เราอยากจะเถียงออกไปตรงๆคำว่าเถียงเนี่ยครับภาษาไทยเนี่ยมันฟังดู negative แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกว่าไอ้การถกเถียงเนี่ยนะครับ ถือเป็น เครื่องมือนักปราชญ์ชนิดหนึ่งนะครับ สำหรับ นักบวชนิกายเซนเนี่ยนะครับเขาใช้การถกเถียงทางธรรมะเนี่ยเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็เป็นการพัฒนาสติปัญญาซึ่งกันและกัน แล้วก็ในทางพุทธศาสนาเนี่ยก็ยังถือว่าการได้ถกเถียงเรื่องปัญหาทางธรรมะกันโดยตลอดเวลาเนี่ย ก็ช่วยทำให้เป็นการเรียกว่าเหลาคมนะครับแล้วก็ช่วยให้อีกฝ่ายเนี่ยได้มองเห็น จุดบอดนะครับหรือว่าได้มีความคิดที่แยบคายมากขึ้นด้วย การถกเถียงจริงๆแล้วเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับ conflict ที่เป็น constructive conflict นะครับที่เป็นการถกเถียงเชิงสร้างสรรค์เนี่ยมันทำให้โลกนี้พัฒนาขึ้นมาได้นะครับ การที่เราตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมถึงทำแบบนี้ เรามีเซนส์บางอย่างว่ามันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นสิ่งเหล่านี้แหละครับ มันคือ critical thinking ชนิดหนึ่งนะครับมันเป็นความคิดที่ช่วยให้ ตัวเราเองนะครับหรือว่าหน่วยงานหรือว่าประเทศนี้นะมันเติบโตขึ้นแล้วก็ พัฒนาขึ้นได้ ตัวคุณเองก็เช่นกันครับ ใช้เครื่องมือของการถกเถียงให้เป็นประโยชน์ที่สุดครับ หัวหน้าผมพูดในฐานะหัวหน้านะครับ และผมก็พูดในที่บริษัทผมประจำผมชอบคนที่ชอบถกเถียง เพราะว่าถือว่าคุณเนี่ยใส่ใจ หลายครั้งเลยครับผู้นำในระดับโลกครับครั้งหนึ่งเนี่ย แองเจล่า มาร์เคลนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีหญิงของเยอรมันนะครับ ก็เคยพูดนะครับในที่ประชุมก็บอกว่าถ้า ฉันทำงานกับใครฉันชอบให้ทุกคนต้องมาถกเถียงด้วยกันเพราะว่าถ้าไม่มีการถกเถียงแล้วเนี่ยฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะมีพวกคุณเอาไว้ทำไม ผมเชื่อว่าหัวหน้าที่พอจะใช้ได้สัก ระดับหนึ่งแล้วกันนะฮะ ชอบการถกเถียงแน่นอนเพราะว่ามันนำมาซึ่งไอเดียใหม่ๆและนำมาซึ่งการพัฒนา ขอให้คุณผู้ฟังใช้การถกเถียงเพื่อที่จะต่อยอด นะครับให้คุณได้เติบโตในอาชีพการงานแล้วก็ในเชิงของการได้ใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมีได้อย่างเต็มที่ ดีกว่าเก็บเงียบนะครับมันไม่เหมือนตอนที่เราสมัยเรียนแล้วก็นั่งอยู่เงียบๆของเราอาจารย์เรียกก็ไม่อยากยกมือคือไม่ขออนุญาตไม่ตัดสินว่ามันผิดหรือมันถูกนะครับ แต่ถ้าอยู่ในที่ทำงานการที่เรานั่งเงียบๆไม่ เสนอความคิดเห็นนะครับใครถามอะไรก็อือๆได้หมด เติบโตยากครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี